เรียนท่านชัยชนะสทองทา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา แม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง และท่านรองผู้อำนวยการทั้งสามท่าน คณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษที่เคารพทุกท่านครับผม กระผมนายวโรดม พันเลิศ ประธานกลุ่มโรงเรียนห้วยโป่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าลาน ขอนำเรียนผลการปฏิบัติงานตามโครงสร้าง การบริหารงานสี่ฝ่าย ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมามีผลสำเร็จดังต่อไปนี้ครับ โรงเรียนบ้านป่าลานผ่านการประเมินภายนอกจากสมสรอบที่ ห้า เป็นศูนย์สอบ อาร์ ที Exam นำร่อง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งและจัดการสอบพิซซ่าระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นแบบออนไลน์ ได้รับรางวัลเป็นแบบอย่างที่ดีของผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศ ภายในสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและครูได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนระดับดีเยี่ยม และรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนได้รับโล่เชิดชูเกียรติกิจกรรม วัฒนธรรมวินิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประเทศ และได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน แปด รายการ
ว้าวว้าวว้าวได้รับรางวัลมากมายเลยมีวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนอย่างไรหรือคะอยากรู้จักโรงเรียนบ้านป่าลานแล้วสิช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับไปดูกันเลยครับ
โรงเรียนบ้านป่าลาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าทับหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษาให้แก่นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนระดับประถมวัย ยี่สิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยห้า คน ระดับมัธยมศึกษา แปดสิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยเก้า คน มีผู้บริหารคือ นายวรดมพันเลิศ และครูบุคลากรรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารจัดการสถานศึกษา แบ่งออกเป็น สี่ งาน ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป และเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคฝ่าย มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้รูปแบบป่าลาน พลัส โมเดล พี E Participatory การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมตัดสินใจ A. Active Learning จัดกระบวนการเรียนรู้การสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง รวมถึงการจัดเตรียมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนรู้ L. Life and Moral Skill ครูนำทักษะชีวิตและคุณธรรมจริยธรรมมาบูรณาการในกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน A. Activity จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาความสามารถของผู้เรียนตามศักยภาพทางด้านกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา N. Network Education by พี แอล ซี สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี S. Sufficiency Economy หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการในการจัดกระบวนการเรียนรู้จนเกิดความยั่งยืน S. Safety มาตรการสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย
หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ ส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย และหลากหลายตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียนผ่านกระบวนการ Active Learning มีกระบวนการนิเทศติดตาม ที่เป็นระบบโดยใช้หลักอาริสัตสีผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง ด้านการบริหารงบประมาณ บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาลเน้นความโปร่งใส ตรวจสอบได้ถูกต้องทันเวลาเกิดความคุ้มค่ามากที่สุด และมีการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาสถานศึกษาในด้านต่างๆ สาม ด้านการบริหารงานบุคคล มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเข้ารับการอบรมการขยายผลการสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้ประเภทผู้บริหารรูปแบบออนดีมานด์การอบรมเชิงปฏิบัติ การพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษาสู่การเป็นผู้นำทางนวัตกรรม และมีสมรรถนะภาษาต่างประเทศการอบรมพัฒนาสมรรถนะดิจิทัล และเทคโนโลยีที่ทันสมัย และผ่านการทดสอบหลักสูตร เอ ไอ กับการพัฒนาคุณภาพองค์กรครบทั้ง สิบสอง หลักสูตรอบรมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองดิจิทัลหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ ส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้พัฒนาตนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครูได้เรียนรู้เทคนิค และกลยุทธ์ที่ทันสมัย สร้างแรงบันดาลใจให้ครูเกิดความกระตือรือร้นในการทำงานช่วยให้ครูได้พัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ในสาขาวิชาของตนมีโอกาสก้าวหน้าในวิชาชีพ ใช้คนให้ถูกกับงานคนสำราญงานสำเร็จ สี่ ด้านการบริหารทั่วไป จัดให้มีการปรับปรุงห้องสื่อเทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อให้นักเรียนได้สืบค้นและหาข้อมูลปรับปรุงห้องน้ำของนักเรียนให้มีความปลอดภัยสะดวก และเหมาะสมต่อการใช้งาน ส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างครอบคลุมมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนมีการขอทุนการศึกษาช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่มีฐานะยากจน สร้างสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุข โดยเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขผ่านการประเมินในระดับทองเป็นศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่และเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง อีกทั้งโรงเรียนบ้านป่าลานยังให้บริการสถานที่แก่ชุมชนและหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่นๆในการจัดกิจกรรมอบรมประชุมและจัดการแข่งขัน เป็นโรงเรียนต้นแบบขยายผลให้ความรู้กับโรงเรียนในเครือข่าย และโรงเรียนอื่นๆ ได้มาศึกษาดูงานเรื่องการกันคุณภาพภายนอกจากสมสรอบที่ ห้า จากการบริหารงานทั้ง สี่ ฝ่ายที่ส่งผลดังกล่าว มาข้างต้นได้รับจัดสรรรวงเงินเพิ่ม จากคณะกรรมการกลั่นกลางของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท และกระผมได้มีการบริหารงานโรงเรียนในกลุ่มห้วยโป่งทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียนหนึ่งสาขา โดยจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระดับกลุ่มโรงเรียนแต่ละฝ่ายมีการประชุมร่วมคิดร่วมทำร่วมสำเร็จบริหารงานแบบกัลยาณมิตร และมีการออกนิเทศติดตาม ให้กำลังใจทุกโรงเรียนในกลุ่มภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านรองแอเรียและท่านผอ.สนรุ่งทิพย์อนุเมธางกูในการออกแบบเครื่องมือนิเทศชั้นเรียนและเครื่องมือวัดประเมินผลความรู้ของนักเรียน เพื่อนำข้อมูลมาช่วยกันวางแผนพัฒนาทุกโรงเรียนในกลุ่มให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ณที่ปัญญาสมาภาแสงสว่างอื่นเสมอด้วยปัญญาไม่มี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่งครับผม